สวัสดีเจ้า วันนี้ เข้าครัวบ้านฉัน My Chicken เหมือนเดิม จะทำน้ำยาตีนไก่ สำหรับแค่ 2 หรือ 3 คนเท่านั้นนะจ๊ะ หม้อนี้หม้อเล็กๆ หม้อเล็กๆ พุดเดิ้ล พุดดิ้ง ไม่ใช่พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลนั่นมันหมา เสบียงลูกชาย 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 ขนมปัง ขนมปังหมดวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เด็กๆ กินให้ทันนะ อันนี้มีอะไรให้ดู อิมพอร์ตมาจากเชียงราย แทนแทนแทน มุดเข้าไปเลยค่ะ นี่ เขียด เขียดแดดเดียว เขียดแดดเดียว ตาส่งมาให้จากเหนือ พร้อมทอด ได้ทุกเวลาเมื่อเราหิวนะคะ นี่ค่ะ พร้อม มาเครื่องดื่มกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ น้ำชา น้ำส้ม 4 ขวด สำหรับกิน ใส่น้ำแข็งกินอร่อยๆ แล้วก็ใส่น้ำส้มกับกาแฟเป็นอเมริกาโน่ได้ นี่ก็ชาไข่มุก ฮะ เสบียงเพียบไม่ต้องกลัว ชั้นบนมีอะไร โอ้ มีหน่อไม้ เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ หน่อไม้ หน่อไม้ต้มสุก หน่อไม้ต้มสุก หมูยอเอาไว้ยำ ยานี้จะไม่ใส่ปลานะคะ เป็นน้ำยาไก่ เนี่ยจะต้มน่องไก่ จะต้มทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะทำน้ำยาไก่ ต้มไว้ ทำน้ำยาไก่ น้ำยาไก่ น้ำยาไก่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วในส่วนของในครัวก็เรียบร้อยแล้ว ไปกินข้าวกันค่ะ วันนี้พ่อหน่อยอยู่บ้าน มีกับข้าวให้พ่อหน่อยแซ่บๆน้ำจิ้มแจ่วนี้ทำ ปกติจะไม่เคยทำนะ ให้พ่อหน่อยทำไม่รู้รสชาติเป็นยังไง ไม่ได้ชิม ก็น่าจะแซ่บอยู่แหละ แจ่ว กับเนื้อย่าง เนื้อติดมัน ขอชิมหน่อยเนาะ ว่ามันจะแซ่บป่ะ อันนี้แกงขี้เหล็ก แซ่บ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  บรรยากาศ บรรยากาศ ก็มีแค่นี้แล้วเนาะ บ้านแคบ มากินข้าวกัน ชิม แกงขี้เหล็ก ก็อร่อย ซื้อเข้ามา เนื้อไก่ซื้อให้พี่นนท์ 2-3 ไม้ ตับ1ไม้ เหลือไก่1ไม้ ข้าวเหนียว มามามาตั้งกล้องกินกันเลยนะจ๊ะ อะไรก็อยากกินแต่กินไม่หมด เนื้อนี่ไม่เหนียวนะ เนื้อนิ่ม พระเอกมาแล้ว
สวัสดีครับผม
อร่อยอ่ะ ต้องทำแบบ ข้นๆอย่างนี้ใช่ไหม แกงขี้เหล็ก
ยอดมันน้อยไป มีแต่ใบ
<laughs> เห็นช่องอร่อยนัวมันทำเก็บแถวๆรอบบ้าน ทำหม้อใหญ่แล้วก็เอาใส่ตะกร้าจักรยานหน้ารถปั่นไปแจกเขาทั่วหมู่บ้านเลย อร่อย เนื้อย่าง เกือบเค็ม ลมเย็น ถ้าบ้านนี้ก็จะเอานึ่งกับน้ำพริกข่าถ้าเป็นเนื้อแบบนี้นะ น้องนนท์กินตับหมดไหม ตับไม้หนึ่งไก่ไม้หนึ่ง เอ้ยไก่สองไม้ดิ กินหมดไปแล้วไม้หนึ่ง
มันต้องเป็นเนื้ออะไรส่วนไหนน่องลายใช่ไหมที่เอาเป็นนึ่งกัน หรือว่าส่วนไหนไม่รู้
ใช่ น่องลาย นึ่งใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ใส่ข่า นึ่งอยู่นะนึ่งทั้งวันเลยนะ
อืม
ให้มันเปื่อยแบบยุ่ยเลยนะ เขาแบบเตาถ่านอะ เตาไฟเตาไม้อะเตาแบบใช้ไม้อะ ถ้านึ่งแก๊สก็คงจะหมดถังอะ <laughs> ค่อยๆอ่อยไฟไป กี่โมงแล้วเหรอ
10 โมงแล้ว
โอ้ เออทำ
끝났다.
เอาคำว่าอะไรชี้กว่า
시바,
เคยไป
시바.
เขียนภาษาอังกฤษกับภาษาไทยกลับด้วยคำว่าชี้กว่าน่ะ อ่านพินอินเป็นไหม
เป็นที่กว่า
ก้มหน้าก้มตาคอหักมดหน้าจู้หนังสือพุทธ
เนี่ยหนูรู้คำนี้ว่าพ่ออะมันคือเขาว่าเคยไป
ใช่เคยไปเคยไป คุณเคยไปปักกิ่งไหมต่อมา มันแปลว่าอะไรเคยไปปู่ ไท ปู่ไทต้องฝึกอ่านพินอินเหมือนอย่างที่คุณพ่อบอกไง
แล้วไทย
ตามสะดวกอัธยาศัยต่อไป ไป นั่นแหละของหนูก็มีปริ้นเลยลูก
ต้องถอด
แม่จะทำยังไงกับมุมนี้ให้น้องนนท์ได้นั่งขาย
ใช่
เย็นดีอ่ะแม่ต้องหาช่างมาทำหลังคาละ
นี่ หนูชอบอย่างนี้
อ่ะใช่ ทำยังไงก็ทำเถอะ
จะทำเหมือนโทรศัพท์เลย ทำเหมือนโทรศัพท์
แล้วกล้องมันอยู่ตรงไหนล่ะลูก
อยู่นี่
ใช่ ไม่ต้องใช้แนวนอนตลอดหรอก แปลมา
นี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แปลอยู่ไหน
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ซื้อทางนี้
ไม่แม่ใช้สติกเกอร์แปะไว้อยู่
ไม่ได้แปลกนะ
ไม่แม่บอกพ่อนู่นพ่อแกะกล่องซุปเปอร์แวร์ของนั่นแม่หาฝามันไม่เจอแม่ก็เลยเอาฝาใหญ่กว่า
นี่
เพราะว่าวันนั้นน่ะเกือบบาดมือแม่แล้วคัตเตอร์ มันร่วงจากกล่อง
อ่ะ มือเฉย เช็ดกล้องแล้ว เนี่ยเห็นไหม
จะเสร็จไหมเนี่ย สองบท บทที่สองกับบทที่สาม
เดี๋ยวแป๊บนึง ประโยคแรกนะก็คืออันข้างบนนี้ คืออันข้างบน
อ่านว่าอะไรล่ะลูก
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันคือประโยคเดียวกันเลยน่ะอันข้างบนกับอันข้างล่างอ่ะ
北京去北京比去上海远，对吗？
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมตุ้ยมาเนี่ยใช่ไหม แต่ได้อยู่คำเดียว <laughs>
เบจิงคอการไปปักกิ่งนั้นไกลกว่าการไป
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อุ้ยดูด อุ้ยเปิดไม่ได้ หัวมันดูด ใส่เนื้อไก่ทำ เนื้อไก่ปั่น น้ำมันเลยเป็นสีนัวๆแซ่บๆอย่างนี้แล้วนี่ เสร็จแล้วท่านผู้ชมหอม อร่อยดูสิ ติดไก่เน้นๆเปื่อยๆ กินสมุนไพรต้านโควิดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่อันนี้แหละเพื่อนเพื่อนเขา ประมาณเลเวล400,000เลเวล10 ล้าน เดี๋ยวส่งให้อันนึง
ได้แป๊บเดียวนะ
เพื่อนส่งให้แล้วเขาก็ส่ง
หน่อยหน่อย ต้นหอมผักชีนี่คือ
ร้านนี้เขาไม่ให้
ใส่นิดเดียวให้พอหอมใช่ไหมนอกนั้นก็เอากินกลับเอาเนาะ น้ำขนมจีนอะ
เลยเดี๋ยวเขาให้
ปกติเขาใส่ยังไง เพราะว่าแม่นี้ก็ ไม่เคยทำค่ะ ใส่เลยใช่ไหม
ต้นหอมมาใส่เลยแต่ผักชีไม่ต้องใส่
อ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อย <laughs> ข้างบ้าน รอด้วยนะคนข้างบ้านอะ ดูลูกชายคุยธุรกิจขนาดหนักเลย มีเงินตั้ง500 ล้านเขาบอก คุยธุรกิจในเกม โอเค โอ้ เยอะแยะเลย มา ใครอยากจะกินก็มาเด้อ มากินขนมจีน ไปละ ไปส่งพ่อหน่อย รับรถ ที่ศูนย์อีซูซุ เพราะว่าเอารถไปเข้าศูนย์ครบรอบ4 ปี เราเป็นผู้โดยสาร มีพนักงานขับรถให้เลยวันนี้ <laughs> รัดเข็มขัดด้วย
เย็นไหม
มันเย็นไหมนะลูก
เย็นครับ อยู่ในตู้เย็น
เอามาเป็นผู้โดยสาร <laughs> คนขับ คนขับ
ชื่นใจ
ชื่นใจ ไป
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ หนูขอถ่าย หนูขอถ่าย นี่หนูขอเปิดกระจกได้ไหม
ไม่เปิด ไม่เปิด เนี่ยเราขายบ้านมาซื้อตึกตรงนี้อยู่สัก2 ห้องไหม
เอา กี่บาทอะ แม่ว่ากี่บาท
2.9 ล้านไง
หลังเนี้ยนะ
3 ล้านก็2 ห้องก็6 ล้านไง
หลังไหนอะ แม่จะซื้อบ้านหลังนี้เลยเหรอ
ถ้าเป็นไปได้นะ
หนูว่าดีมันยังไม่อันนี้เลย
เราต้องไปอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรอยู่คนเดียว อยู่ขายของหน้าร้านก็ได้2.9 ล้านนะไม่ธรรมดานะ
เออ
ล็อกรถแล้วยัง ไปรับรถค่ะ
ไม่มี
ทำไมไม่ดับเครื่องรถเก๋งก่อนนะ
โอ้ยก็เข้าไปจ่ายเร็วๆหน่อยเอารถ
น้องนนท์อยากได้รถใหม่เหรอลูก อันนี้เป็นสีรถ
นี่รถใหม่ ของเล่น อยากได้ของเล่น
ของเล่นอะไรมาร้านรถก็ต้องซื้อรถสิ
อยากได้ของเล่นค่ะ อยากได้ของเล่น นะ อยากได้ของเล่นนะ พอออกมาแล้ว
ไปเราก็ สวัสดีเจ้ามา นี่ น้ำยา น้ำยา ชอบจริงๆเลยอุลตร้าแมน หมดแล้วยังลูก
ฮะ
หมดแล้วยังขนมจีนเอามันก็ หมดเกลี้ยง ใส่พริกป่นเพิ่มก็ข้างล่างน่ะ